สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนครับ เจอกับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาในช่วงเวลาเที่ยงเที่ยงนี้แหละครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมรถเข้าใหม่ สาม คันนะ เป็น Toyota Commuter ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด นะครับ และที่สำคัญคือผมบอกเลยว่า สาม คันนี้โคตรสวยเลย และมีไฮไลท์ราคาด้วยอ่ะไปคันแรกนะคันนี้ รถเพิ่งเข้ามานะเพื่อนนะ พอดโฮกถอฐาน สามแปดห้าสี่ นะ คันนี้เป็นปี สิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่แค่ ห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยสิบเอ็ด กิโล คันนี้ ผมไม่ได้เบิกกุญแจมานะ เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามา แต่ว่า คันนี้ราคา เจ็ดแสนกับเก้าพัน นะ คันนี้นะครับ ใครอยากได้คันนี้ก็แจ้งมาแล้วกันนะครับผม นี่ คันนี้ไม่ได้ดูรายละเอียดให้นะครับ มาคันที่สองจะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นเก้าพัน เก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ราคา แปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน เกียร์คันนี้เกียร์ออโต้นะ ปี สิบเก้า คันนี้ปี สิบเก้า เกียร์ออโต้ ราคา แปดสี่เก้า ทะเบียนพนุหัวอ่าง หกเจ็ดสามเก้า ครับ ใครสนใจทักมาได้เลย โอเค คันนี้ไฮไลท์ครับ คันนี้เป็นปี อ่า สิบแปดต่อสิบเก้า นะเพื่อนนะ ก็ ผมบอกเลยราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน เพราะเลขมาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพัน นั่นเพื่อน คันนี้นะ นี่ผมสตาร์ทเครื่องยนต์เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดคันนี้ น่าซื้อมากๆ ราคาไม่ถึง เจ็ดแสน ราคา หกหกเก้า เอง หกหกเก้า เองนะครับ อ่ะ ไปดูกันเลย คันนี้คือทะเบียนฮอนฮุกออ่าง หกแปดสามเจ็ด หกแปดสามเจ็ด ผมลอง test ระบบไฟทั้งหมดติดหมดนะครับ ภายในนะครับ ตกแต่งมีม่านเรียบร้อยนะเพื่อนนะ นี่เบาะหนังไวนิลสเปคโรงงานนะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ นี่เลย ผ่านหน้า จอมือถือผมนี่แหละ เบาะหลังสามแถวนั่นเพื่อนนะ เบาะหลังสามแถว อ่า นี่ สมบูรณ์มากๆนะครับ รถ สภาพแบบสวยมากๆ นี่พาเพื่อนๆดูในส่วนของภายในนะครับ เบาะนะครับสามแถวเบาะหนังอย่างนี้นะครับ สามารถพับเก็บแถวสามได้นะครับ นี่แบบนี้เลย เอกสาร ประจำรถปี สิบแปด นะครับ ปี หนึ่งแปด นั่นเพื่อนนะ เครื่องยนต์ สามพัน ดีเซลนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ สามสิบหก แรงม้า ลำดับที่หนึ่ง อาคเนย์แคปิตอลนะ นี่คือคันที่ผมแนะนำหกหก หกแสนหกหมื่นเจ็ด หกแสนหกหมื่นเก้าพัน ใครหางบไม่เกิน เจ็ดแสน นะครับ คันนี้น่าสนมากๆ สมบูรณ์สวยถึงไม่จะเยอะจริง แต่ว่ารถเป็นเข้าศูนย์ตลอดนะเพื่อนนะ นี่ดูภายใน ผมไม่ได้รีวิวให้ รถตู้เพื่อนๆได้ชมนานแล้ว คันนี้ล็อตนี้เข้ามาสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ รีบนะครับ เพราะตอนนี้ในส่วนของรถตู้คอมพิวเตอร์เข้ามา ไม่เยอะนะครับ แต่เข้ามาแต่ละคันเนี่ย สภาพพร้อมใช้งานทุกคันเลยนะครับ แทบไม่ต้องเก็บสีเลยนะครับอ่ะ ไปดูในส่วนของ อ่ะยางนิดนึง ยางคันนี้ปียี่สิบสองนะเพื่อนเนี่ยปีสองสองนะครับ ก็ขอบยางก็จะเป็นตัวสองหนึ่งห้าเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้านะเพื่อนนะ มาดูเลขไมล์กัน สวยมากครับนี่ขนาดยังไม่ได้เก็บงานอะไรเลยนะครับ ตำหนิคันนี้คือเบาะผู้นั่งคนขับแตกขาดแค่นั้นเอง แต่สภาพคือใช้ได้อีกไกลๆยาวๆอ่ะกุญแจได้มาสองดอกนะเพื่อนนะ นี่เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรที่ใช้ไปแต่รถสวยมากเพื่อนๆดูเอาเลย แอร์เย็นฉ่ำครับทำงานได้ ทำงานได้ทุกทั้งหน้าและหลังนะเพื่อนนะ นี่ผมเปิดแอร์เย็นฉ่ำเลย นี่คืออีกหนึ่งคันนะที่ผมแนะนำราคา หกแสนหกหมื่นเก้าพัน โหเฟี้ยวมาก อ่ะดู ส่วนของคานหน้าด้านหน้าหน่อย มันเดิมยังไงนี่แหละครับน็อตไม่ได้แกะเลยนะครับซีลปั๊มลมสวยกริบ เพื่อนดูเอานี่คือรถมันที่เขาดูแลจากศูนย์โดยตรงนะครับก็ จะประมาณนี้ ในส่วนของรถตู้นะครับสามคันนี้ใครสนใจคันไหน สอบถามหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาโทรมาสอบถามได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ